สวัสดีครับ “เติร์กวัน
สวัสดีครับอาจารย์
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้ก็เออมาลอง อ่านำเทป Open Reel มา ทดลองเปิดในเทป Open เอ่อเอาเครื่อง reel มาลองเปิดอ่าม้วน reel ของ อ่าครูสุมิตราสุจริตกุลครับ
ครับ
ครับ
เอ่อตอนนี้ “เติร์ก ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ผมเป็นทนายครับ
อ่าแต่เห็นใน Facebook เนี่ยลงเรื่องของการสำเนาเพลงไทยไว้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเผอิญก็ใจรักด้วยนะอาจารย์
อ่า
ใจรักด้วยก็
มันเริ่มต้นยังไงครับที่เราทำสำเนาเพลงไทยทั้งหลาย
มันเริ่มต้นจากผมก็เออเป็นนักดนตรีไทยแล้วคราวนี้ก็ในลักษณะของ ชอบฟังเพลงไทยแล้วก็พอชอบฟังเนี่ยมันก็เลยต้องแสวงหาก็จะไปหาเทป reel จากที่ต่างๆหลายๆที่ครับแล้วก็มาเก็บสะสมไว้แล้วก็ ทยอยค่อยๆจัดทำเป็น digital file ลงลงในช่อง YouTube ครับ
อ๋อช่อง YouTube ของ “เติร์ก คือช่องอะไรนะครับตอนนี้
เติร์กใช้คำว่าไทยมิวสิกครับอาจารย์
ไทยมิวสิกเรา search ใน YouTube จะเจอเลยใช่ไหมครับ
เจอเจอครับเจอครับ
อ่าจะสำเนาแต่เทป reel หรือว่าเป็นมี format อื่นด้วย
ก็จะเป็นบางทีก็เป็น cassette tape ด้วยครับ ที่เป็นเป็น cassette tape ก็จะทำเป็น เอ็ม พี สาม แล้วก็แปลงเป็นดิจิตอล ทำเป็นวิดีโอ ถ้าถ้าชื่อเต็มคือเครื่องนี้คือ Reel to Reel ก็คือ Reel จาก Reel เปล่าเออ reel reel เนื้อมา reel เปล่า คือ reel reel เนี้ยหนึ่ง reel ก็คือ reel to reel ก็คือ reel จาก reel ที่มีเนื้อเทปมา reel เปล่า
อืม
มันมันจะเรียกว่า reel to reel นะครับชื่อเต็ม
อ๋อ reel to reel ตัวเนื้อเทปเนี่ยมันเป็นจริงๆเป็นพลาสติกใช่ไหม
ครับ เป็น เป็นพลาสติกผสมกับ สารแม่เหล็กต่างๆเป็นเป็น
อ่าอ่า
master tape อะฮะเป็นเก็บเพลงที่ ต้องการที่จะใช้เป็น master
ครับ
ปีสองสี่เก้าศูนย์เป็นต้นมาที่ที่ที่จะจะเคย
อ๋อมันก็ใกล้ๆ long play ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใกล้ๆแผ่นเสียงใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าเอ่อ ต้องมองว่าแผ่นเสียงกับ reel to reel เนี่ยกับเทป reel เนี่ยเทป reel ค่อนข้างจะมีคุณภาพเสียงที่ดีกว่าเก็บได้คงทนกว่า
ดีกว่าแผ่นเสียง
ดีกว่าแผ่นเสียงครับ
แต่ว่ามันน่าจะเหมาะกับ ไม่ได้เหมาะกับผู้ฟังทั่วไป
ใช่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 
เพราะผู้ฟังทั่วไปก็แผ่นเสียงมันดูแลง่ายกว่า
มันมันมันดูแลง่ายแล้วพกพาง่ายเพราะว่าเครื่อง reel มันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ความยาวเนี่ยมัน มันอยู่ที่ speed ในการอัดด้วยการที่เราเราเราเลือกใช้บันทึก
อืม มัน
ถ้า speed ที่ที่มาตรฐาน Home Use คือ speed ในบ้านน่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้ speed เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสอง
อืมเครื่องเดียวกันเนี่ยมันเป็นทั้ง record แล้วก็ play
record แล้วก็เป็นเพลง
อ๋อใช่ไหมครับ
แล้วก็เปลี่ยนออกมาพอ reel ปุ๊บก็มาเป็นคาสเซ็ตที่สามารถหยิบพกพาไปไหนได้สะดวก
ก็จะจะง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ง่ายขึ้นครับ
มันหายไปช่วงไหนไม่รู้นะ สองพันห้าร้อยสิบกว่า
ใช่ครับอาจารย์เพราะว่ามันมันส่วนใหญ่จะเป็นเทปที่ใช้กับสำหรับในห้องอัด
อ่าอ่า
ที่เห็นมาก็จะมีของคณะเสริมมิตรบรรเลงที่ได้ได้บันทึกเทป reel เอาไว้ค่อนข้างเยอะมาก ครับแล้วก็ก็ได้คุยกับทางทายาทไว้แล้วก็ก็ก็นำมาสำเนาบ้างบางส่วนนะครับ
ครับคุณภาพดีมากเลยนะของ
คุณภาพค่อนข้างจะดีมากเพราะว่าเป็นระบบสเตอริโอที่
ของเสริมมิตรนะครับ
ที่ที่เอ่อเป็นการจัดร่องเสียงที่มันแปลกเหมือนกันเพราะว่าเครื่องของผมเนี่ยที่มีอยู่ก็โอ้โหกว่ากว่าจะจะแปลงของเสริมมิตรให้ครบทุกร่องเสียงเนี่ยก็ก็ต้องแปลงหาหัวเทปหาอะไรกัน
มันความยังไงมันยากยังไงในเมื่อมันเป็น two track มาเหมือนเหมือนกันเป็นสเตอริโอมาเหมือนกันนะ
คือบางบาง track เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ่อเครื่องที่เขาใช้อัดเนี่ยกับ กับหัวบางเอ่อหัวที่เราอ่านบางทีเนี่ย track มันไม่ตรงกันพอ track ไม่ตรงกันปั๊บเครื่องที่
อ๋อมันเคลื่อน
ใช่ครับ mix ที่เขา
ครับ
mix ไปเช่นเสริมมิตรเนี่ยบางทีอ่าเครื่องซอด้วงออกลำโพงซ้ายอะไรอย่างเงี้ยออกออกเขาออกสองลำโพงมันจะเสียงมันจะ drop เครื่องมันจะ drop ไป
อ๋อเพราะว่าเราเราไม่สามารถที่จะอ่านไอ้มิติได้เหมือนเขาอะไรต่างเหล่านี้ใช่ไหม
ไม่เด่น ใช่ใช่เหมือนเขาก็เลยต้องต้องต้องกว่าจะหาเครื่องอ่านได้นี่ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะ
อ๋อนอกจากมีเสริมมิตรแล้วก็ยังมีของเห็นมีวิทยุศึกษา
ใช่ครับวิทยุศึกษาก็อาจจะอัดเป็นสเตอริโอปกติที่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 ไม่ได้พิสดารมากครับ
ใช่ไหมครับ ครับ ซึ่งเหล่านี้ก็สามารถไปหาดูมาฟังได้ในช่องทางของอะไรนะไทยมิวสิก
ใช่ครับอาจารย์ ไทยมิวสิกครับใน YouTube ครับอาจารย์ตอนนี้ก็คือประการแรกอย่าทิ้งครับเพราะว่าเอ่อเทป
ไทยมิวสิกเตอร์นะครับ
reel เนี่ยถ้า คือถ้าไม่เสียจริงๆเนี่ยเอ่อมันยังยังพอสามารถที่จะเอ่อลอกเสียงออกมาฟังได้แล้วค่อนข้างจะได้ดีดีได้ดีกว่าแผ่นเสียงหรือได้ดีกว่ากว่ากว่าอย่างอื่นด้วย
อืมเสียในที่นี่หมายถึงมันกรอบหรือว่ามัน
มันกรอบหลุดเป็นผงเลยครับ
อ๋อ
เช่นเช่นบางม้วนนี่ถ้าถ้าถ้าเอ่อ ในลักษณะของมันแห้งกรอบออกมาเป็นผงแม่เหล็กเลย ก็จะเหลือแค่เส้นพลาสติกเหมือนเส้นริบบิ้นธรรมดา
อ๋อ
ครับถ้ามีอยู่ควรจะเก็บในห้องที่ถ้าถ้าที่ดีก็คือเก็บในห้องห้องปรับอากาศที่มีแอร์มีอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ควรเก็บในที่ร้อนครับ
มัน มันก็แพ้ความร้อนความชื้นทั่วๆไป
ให้ความร้อนใช่ครับอาจารย์เหมือนเทปปกติทั่วไป
อะไร อ๋อ
คือตอนเนี้ยคือเติร์กมีความรู้สึกว่าวิเคราะห์ว่าระยะประมาณห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยอ่าเริ่มทุกคนเริ่มกลับมานิยมครับ เพราะว่าในช่วงแต่ก่อนเนี่ยเครื่อง reel นี่หนึ่งหายากสองหาซ่อมยากหาหาช่างที่ซ่อมนะครับหาอะไหล่ยากพอระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย มีความรู้สึกว่าในในตลาด reel เนี่ยคือค่อนข้างจะ จะจะเริ่มมีการกลับมาเล่นกันละโดยโดยอาจจะ หาช่างง่ายขึ้นแล้วก็
หาเครื่องเก่าๆมาเป็นอะไร
เริ่มเครื่องเก่าๆมามาเป็นอะไหล่มามา modify ใหม่
อ่าฮะ แต่ไอ้ตัวฟังนี่แหละที่มีปัญหามันอาจจะไม่ได้หาง่ายเหมือนแผ่นเสียงหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตัวม้วนตัวตัวม้วนนะหายากครับค่อนข้างหายาก
ตัวม้วนเนี่ยครับ เห็นมีซื้อขายไอ้เป็นแบบม้วนเปล่าก็มี
ใช่ม้วนเปล่าที่ที่เขายังสต็อกเอาไว้อยู่ก็มี
แล้วเขาจะเอาไปทำอะไรเอาไปเล่นไปอัดกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอาไปอัดแล้วก็เอาไว้เหมือนเปิดโชว์เปิดฟังมันจะได้บรรยากาศอีกแบบนึงครับ
ซาวมันจะต่างกันอีกแบบเลยนะครับ
ใช่จะต่างจะต่างจะต่างจากเทปคาสเซ็ตแล้วก็แผ่นเสียง
เออ เอามันต่างยังไงครับเสียงสมมติว่าเราฟัง
ผมมีความรู้สึกว่ามันมันใสกว่า มันใสกว่าเพราะเนื่องจากว่าหัวเทปมันใหญ่ ด้วย
อื
มันจะมันจะไม่มันจะอ่ามันจะหัวเทปมันจะใหญ่กว่าเทปคาสเซ็ตปกติ
ม อืม
ทำมาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ
อืมตอนนี้น่าจะสักได้กี่ร้อยเป็นพันรายการไหม
เป็นพันรายการครับเป็นพันน่าน่าน่าจะไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันไม่เคยทำสถิติว่าว่าทำอะไรลงไปบ้างครับ
อ่า อ๋อ โอ้โหถือว่าอานิสงส์มหาศาลครับที่
ครับอาจารย์
น่าจะเป็นประโยชน์กับนักฟังเพลงเยอะเลยกระจายอยู่ใน YouTube ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นพันรายการไทยมิวสิกเทปรีลที่เอ่อเผอิญมี ผู้ที่จะมาทำปริญญาเอกเกี่ยวกับเรื่องของคุณสุมิตรานะครับแล้วก็ไปสอบถาม ประวัติกับทายาทของท่านนะครับแล้วก็เลยได้เทปรีลมาประมาณหกม้วนรู้สึกเงี้ยก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น ได้ถูกเผยแพร่ไปหรือยังนะครับ
อืม ครับ
แต่ยังไงก็ลองลองดูว่า
โอ้โหอย่างเงี้ย
เสียงมันจะเป็นยังไง
อย่างนี้ถือว่า ว่าเป็นเชื้อรา
อืม
นะฮะแต่
อ๋อเนี่ยขึ้นขาวแล้วเนี่ย
ชิ้นขาวนี่คือเป็นเชื้อราคือถ้าจริงๆเทปไม่ได้เสียนะครับบางคนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นราแล้วทิ้งไปเลย อันเนี้ยก็คือสามารถเราเราสามารถที่จะ อ่ากอให้รามออกไปก่อนได้
อืมวันนี้เป็นพระลอตอนเสียงน้ำเปียโนโดยสุมิตราสุจริตกุลขับร้องโดยสุจิตดุริยประณีตนะครับ บันทึกด้วยเครื่อง เอ็ม พี อี เอ็กซ์ Mono นะครับ Full Track Speed เจ็ด
เจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้า
ครับครับ
นะครับ สภาพเป็นรายอย่างนี้ครับเดี๋ยวลอง
สภาพเป็นรา คือเหตุที่ชอบรีวเพราะว่าหนึ่งเนื่องจากว่างานนี้มันน่าจะต้องเป็นงาน original เลย คือต้องต้อง ต้องเกิดจากเป็นเป็น master เป็นอะไรเพราะว่า reel ส่วนใหญ่จะเป็น reel ที่เข้ามาเนี่ยจะเป็น reel เปล่าแล้วก็มีการนำมาอัดดังนั้นเนี่ยผลงานที่อยู่ใน reel เนี่ยส่วนใหญ่ต้องเป็นผลงานที่เป็น master
อ่า
จะจะต้องเป็นผลงานชิ้นแรกหรืออาจจะเป็นการถูก draft แล้วแต่ครับ
ซึ่งมันก็จะเป็นต้นฉบับของอะไรที่ถ้าเป็นเป็นอ่าเพื่อ
ต้นฉบับ
commercial มันก็จะกลายมาเป็นแผ่นเสียงกลายมาเป็นอะไรต่างๆนี่ครับซึ่งมันก็ทำให้หายากเข้าไปอีก
อ่าก็เป็นแผ่นเสียงแผ่นอะไรครับ หายากเข้าไปอีกใช่ครับ
หรือมันเป็นลักษณะของบันทึกเอง
ทึกเองใช่ฮะมันก็จะทำให้ผลงานนั้นน่ะเป็นผลงานที่อาจจะมีแค่หนึ่งเดียวชิ้นเดียว
เอง อ่า
แต่ถ้าเป็นเป็นแผ่นซีดีเป็นเทปที่เป็นในยุคหลังๆเนี่ยก็คือจะอาจจะ มีการวางขายในท้องตลาดเยอะ มันก็ทำให้ให้เราอาจจะ มันก็จะไม่ไม่เป็น original แล้วมันอาจจะเป็นเป็นชิ้นเป็นเป็นชิ้นที่สองที่สาม
อ่า
เอ่อเสน่ห์อนาล็อกผมยังมองว่ามันยังใกล้เคียงกับความเป็นธรรมชาติ แล้วก็มันมันมีความที่ เป็นธรรมชาติมากที่สุดมันไม่เหมือนกับเอ่อเสียงที่เป็นดิจิตอลนะฮะ ถึงแม้เราแปลงลงเอาเอาอนาล็อกแปลงไปเป็นดิจิตอลถ้าไปฟังดิจิตอลดีๆเนี่ยมันก็ยังมีเสียงที่ ที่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 มันยังคงมัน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 ไม่ไม่เป็นธรรมชาติ
นะครับยังไงฝากหกม้วนนี้ด้วยนะครับว่าจะต่ออายุได้มากน้อยแค่ไหนไปติดตามคุณเติร์กได้ในไทยมิวสิกทาง
ครับยินดีครับอาจารย์
YouTube นะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ